After You ค่ะ Pop Mart Pop Up Market Khaoyai มียิงเป้าด้วยค่ะ มี food truck ด้วยค่ะ
Midwinter Khaoyai
โอ้
ตรงนี้จะเป็น Afteryou ค่ะ
พวงกุญแจน่ารักมาก มีเคสโทรศัพท์ด้วย
แล้วจะปิดสิ้นเดือนนี้นะคะคุณค่ะ
โอ้
พร้อมกับคน
ของที่ระลึกไปฝากน้องนะคะ มี เนวคุง
เหมือนไหมแม่
เหมือน นี่สแกน เป้า บรรยากาศที่เขาใหญ่ Pick up After You นะคะ โอ้ เป็นขายกาแฟค่ะ แล้วก็มีซาลาเปา มีนม มีนมน่ากินหมดเลยอะมีเมนูแนะนำอะไรบ้างอะคะ
เมนูแนะนำจะเป็น cereal milk คากิโกริแล้วก็พิตาชิโอช็อกโกแลต toast นะคะ
อ๋อ
จะมีเป็น fresh สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ จะมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวค่ะคุณค่ะ
fresh สตรอเบอรี่
ใช่
แล้วนมที่เป็นขวดๆนี่อะไรคะ
แดรี่แม่
จะเป็นนมเป็นนมกับเป็นนมช็อกโกแลตกับนมแล้วก็จะมีนมเจอซี่แล้วนะคะลูกตัวซอสคุกกี้
นี่น่ากินมากเลยนะคะ เมนูค่ะ
เจอซี่ครับ
เป็นนม
ใช่ครับเป็นเจอซี่ของเดลี่โฮมครับ
อ๋อ
อุ้ยน่ากินแต่กลัวกินไม่ได้อ่ะ
เออ
ที่มีขายที่เกาหลีครับ
แพ็คหนึ่งเท่าไหร่อะคะ
75 บาท
ลองสักอันไหม
ก็ได้เลยลอง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเป็นบริเวณที่นั่งกินในร้านนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะเมนูแนะนำของเขาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็หอมนม ขนมปังนมสดเจอร์ซี่นะคะ พอ นี่ เดี๋ยวจะลองแกะดู โอ้ เหมือนแบบแช่เย็นอ่ะ อุ้ยมีไส้อ่ะ หอมนมมากเลยค่ะ วิวสวยค่ะ เป็นร้านอาหารนะคะ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ
ดี